Oh my god.
ขอบคุณค่ะ Thank you นะ
โอ้ ทีนี้ผมมาลองปลาหมึกนะครับ ได้ยินว่าที่นี่เขาปลาหมึกดังมากเยาวราช แต่วันนี้ผมจะหาร้านกินปลาหมึกในเยาวราชนะครับ มีคนเยอะมาก โอ้ ผมจะไม่รู้จักไปทางไหน เพราะมีคนเยอะมาก เยอะมากเลยครับผมทุกคน มีทางฝั่งนี้ก็เยอะ หันไปฝั่งโน้นก็เยอะ เราเดินช้ามากทุกคน เพราะว่าคนเยอะมาก แน่นเลยนะครับ เจอร้านปลาหมึกแล้วนะครับทุกคน หลังจากเดินมานานมากเราก็เจอ โอ้ ปลาหมึกเยอะมาก เราสั่งไปแล้ว ตอนนี้เราจะรอได้ เราก็ลองชิม อร่อยจริงไหม มีคนเยอะมาก มีคนเยอะมาก Oh my god. โอ้ สั่งไปแล้วนะครับ อีก 20 นาทีเราจะกลับมาแล้วก็ได้ โอเค สกอร์เปียนของเราได้แล้ว จะต้องลอง โอ้โห ร้อนมาก ร้อนมาก พี่ครับ พี่ครับ อันนี้เลี้ยงชูแล้วครับ อยู่นี่ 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 ราดเลยครับ ราดเลย โอเค
พี่บีมจ้ะ พี่บีม พี่เจนจ้ะ พี่เจน ขอบคุณนะคะพี่เบน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ Thank you นะคะ
ครับผมครับ ได้แล้วครับผม ได้แล้วนะครับทุกคน แต่เราจะหาที่ยืนแล้วก็ลองกิน เพราะว่าที่นี่คนเยอะมาก ลองกินไม่ได้ เดี๋ยวเราลองชิมแล้วก็บอกเป็นรสชาติแบบไหนครับผม โอเค ทุกคนจะลองชิม พริกเยอะมาก เราจะทำแบบนี้แบบนี้ ปลาหมึกอยู่ที่ไหน โอ้ อยู่นี่ โอ้โห วน
ไลน์แมนหรือแกร็บ ไลน์แมน อะไรอะ ไม่ซอยนะ
โอ้ย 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 โอ้ย
ไปถึงยังไง มันอยู่ไหน
โอ้ย ทุกคนอร่อยมากแล้วก็เผ็ดมาก ประเทศไทยเผ็ดนิดหน่อยไม่ใช่นิดหน่อยนะครับ
แก้เผ็ดแก้เผ็ดได้ครับ
เผ็ดมากเผ็ดมาก
เอาไว้แก้เผ็ด
ไม่เป็นไรพี่ชอบกินเผ็ดเผ็ด
เผ็ดเผ็ดจริง
เผ็ดมาก
เผ็ดแบบร้องไห้เลยอ่ะ เออ
ที่เราเสียเวลา กินอันนี้อร่อยมาก รู้สึกว่าไม่เสียเวลาแล้ว ต่อไปเสาจะกินนะครับเหนือเต็มเลยยังไม่กินเราก็เหนือแตกเลยนะครับผมชิมนะครับผม
ทำไมเขาไม่ตัดหนวดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรมันกินอร่อยมากโลนแบบอุ่นๆอร่อยมากเลยอ่ะ โอ้โห บอกจริงๆนะห้ามโกหกนะครับผม อ่ะ อร่อยใช่ปะ ผมจะลองชิมอีกเพราะว่า ผมชอบรสชาติมากเลยอะเผ็ด โอ้อันนี้
เมื่อก่อนเรากินอ่ะคนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ตอนนี้เยอะมาก แต่มาหลายปีแล้วนะ
ด้วย ดูพริกแบบนี้ก็ได้ครับทุกคนโอ้โห
เยอะมาก